สวัสดีครับชื่อเป้นะครับผมก็วันนี้เข้ามาใช้บริการที่มงคลออตโต้นะครับตรงศรีนาคลินก็นำรถเอารถทุ่นใดนะครับเอลเลนตาปีหนึ่งสามนะครับเข้ามาก็คือเหมือนปัญหาที่เข้ามาวันนี้ครับก็คือเหมือนใช้แก๊สแล้วมันสะดุดนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเหมือนรถที่ผมติดแก๊สมาไม่ได้ติดตั้งจากที่นี่นะครับผมแต่ว่าไปติดตั้งจากที่อื่นมาแต่คราวนี้เหมือนก่อนหน้านี้เคยใช้รถ รุ่นหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้บริการที่นี่ตลอดเหมือนจริงๆอะ่ะเหมือนเจอปัญหาหลายรอบแล้วแต่ว่าไปหาช่างที่อื่นหลายๆช่างนะครับเหมือนเหมือนหาสาเหตุไม่เจอเแต่ว่าพอเหมือนเอารถตัวเก่าครับเข้ามาใช้ที่นี่เข้ามาบริการที่นี่แล้วก็เหมือนหาสาเหตุเจอแล้วก็ไปบอกช่างเหมือนช่างก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดก็เลยตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นฮุนไดก็เลยเอารถฮุนไดครับไปติดแก๊สมาแล้วก็กลับมาใช้บริการที่นี่อีก ก็เหมือนเหมือนที่นี่คือต้องบอกก่อนว่าเหมือนที่กลับมาใช้ซ้ําแล้วก็หลายปีแล้วครับเพราะว่าเหมือนหาสาเหตุของปัญหาได้เจออะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรไม,ไม่ต้องทําให้เราเสพเงินที่จะต้องไปปูดตามแก้ปัญหาอะไรเงี้ยครับผม เสียใจที่ติ่อื่นมาลก็นิดนึงครับแต่ว่าตอนนั้นน่เหมือนผมเลือกที่แบบสะดวกใกล้ที่ทํางานอะไรเงี้ยก็เลยมีความจําเป็นต้องต้องติดที่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสทางหน้านะครับก็ยังยังอยากใช้รถที่ติดแก๊สอยู่อะไรเงี้ยครับถ้าแต่ว่ามีคันใหม่แล้วจะติดแก๊สเดี๋ยวยังไงก็ยังคงกลับมาเรื่องที่นี่นอนเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเหมือนที่นี่เหมือนช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ตรงจุดครับโอเคอ่า ถ้าจะให้แนะนำนะครับคือตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะไปแนะนําได้มันเหมือนเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราไว้ใจแล้วเราก็รู้สึกว่ามุงคลเนี่ยให้เพาเรียกว่าแก้ปัญหาให้กับเราได้จริงๆทุกๆปัญหาที่เกี่ยวกับรถเนาะ mm hmm. ก็จริงๆอะ่ะผมที่ยังใช้ยังคีปท,ที่จะใช้ไว้การต่อเนื่องก็เพราะว่ามงคลออโต้เหมือนแก้ปัญหาให้ผมได้ตรงจุดทุกๆปัญหาที่เข้ามาก็ได้รับการแก้ไขหมดเลย mm hmm. ก็อยากฝากนะครับว่าถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ติดตั้งแก๊สมาแล้วจะติดตั้งจากที่อื่นก็ตามหรือว่ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับก็เรียนเชิญมาติดตั้งที่มงคลออโต้ดีกว่านะครับหรือถ้าติดตั้งมาแล้วแล้วเจอปัญหาลองให้ที่นี่ลองลองเข้ามาวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหา <S <S ผมมั่นใจว่าวิเหมือนที่นี่น่นาจะหาสาเหตุของปัญหาได้เจอนะครับแล้วก็จริงๆน้ํามันก็แพงนะครับหรือว่าต่อให้มีรถไฟฟ้าหรือว่าระบบไฟฟ้ามาเนี่ยผมว่ายังไม่ ยังไม่ค่อยมั่นใจว่ามันสเตเบิลมากน้อยแค่ไหนกับระบบไฟฟ้าแล้วก็เซอร์วิสที่มันจะรองรับถ้าในอนาคตมันเยอะมันก็อาจจะดีแต่ว่าณตอนนี้นะครับผมคิดว่าแก๊สนะครับจากตัวเลือกหลายๆช้อยส์น้ำมันแก๊สแล้วก็ไฟฟ้าคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะใช้รถด,ดั้งเดิมคือรถน้ำมันถ้าเปลี่ยนเวอร์ชันมาเป็นติดแก๊สผมว่าก็น่าจะประหยัดแล้วก็เป็นทางเลือกที่จะเซฟค่าใช้จ่ายใ,ในเดลี่แบบเป็นรูทีนในแต่ละวันได้ ก็เชิญชวนให้ติดแก๊สลองมาติดแก๊สดูนะครับจริงๆมันไม่ได้อันตรายเหมือนกับความรู้เดิมๆที่เรามีมาก็ลองเปิดใจใดูนะครับมอ,องคลออโต้ครับผม